ทุกคนค่ะ แสงเหนือมาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มกว่านะคะ ถ้ามันมาเข้มแบบนี้เราสามารถถ่ายเป็นวิดีโอติดนะคะ เมย์ถ่ายผ่านจากกล้องโทรศัพท์ซัมซุงยี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแพนให้ดูนะ ว่ามันยาวขนาดไหนนะคะ คือตรงนี้เริ่มจางแล้วนะคะทุกคนอ่ะ แพนมาตรงนี้ค่ะแพนมาตรงนี้ นี่แพนมาตรงนี้ จะได้เห็นชัดกว่าเห็นไหมคะ ช็อตเนี้ยอาจจะให้ดูนิ่งๆเลยนะ มันสวยมากนะคะมัน ลมมันเริ่มมาค่ะทุกคนแล้วมันก็จาง อ่ะเดี๋ยวเมย์จะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ค่ะ คือเมย์สังเกตหลายครั้งแล้วนะคะมันชอบขึ้นมาจากฝั่งนู้นค่ะทุกคน สวยไหมล่ะ วันนี้ขอตั้งกล้องแบบแนวนอนนะคะทุกคนเพราะว่า เมย์อยากเอาไปลง YouTube <laughs> มันเริ่มเขียวมาอีกแล้วค่ะทุกคนอ่ะถอยหลังมาถอยหลังมา เพื่อนๆจะได้เห็นแบบมุมกว้างนะคะ ดูโซนนู้น เรามาดูกันนะว่าช็อตเนี้ยมันจะอยู่ถึงกี่นาที ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะคะทุกคน เมย์กลัวว่าถ้ามัวแต่ถ่ายรูปแล้วจะถ่ายวิดีโอไม่ทัน อ้าวนี่ทุกคนดูช็อตนี้ค่ะ นี่นี่เดี๋ยวแม่จะแพนนะ โอ้โหเป็นไงล่ะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะทุกคนเมย์ถ่ายจากบนระเบียงบ้าน นี่ โอ้โหมัน ตรงนู้นคือเข้มมากเลยนะคะ เห็นไหมมันก็ไปบรรจบตรงนู้นอะ แล้วเมย์ก็จะแพนอีกนะคะ ช้าๆเลยนะคะให้เพื่อนๆแบบ ได้เห็นจุใจนะคะ อย่างที่เมย์บอกเลยนะคะว่าเมย์เตรียมพร้อมมากเลยค่ะทุกคน ถุงมือ รองเท้าหมวกนะคะเพราะวันนี้เมย์บอกแล้วว่าฟ้ามันเปิดนะคะ ฟ้ามันมืดอะทุกคน มันมืดตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ เห็นกันชัดไหมเนี่ย ฟ้ามันมืดตั้งแต่หกโมงเย็นค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเมย์แพนให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วมันมีดาวค่ะโห เมย์จะบอกว่าช็อตเนี้ยคือสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมทุกคน เนี่ยมันมาจากฝั่งนู้นตลอดเลยนะคะ เมย์จะบอกว่าช็อตเนี้ยคือสวยมาก อ่ะอยากจะได้ให้เห็นความยาวนะคะเมย์จะไปจนสุดกว่าที่มันจะเข้มนะคะมันจะเข้มถึงตรงไหน นี่แล้วดูตรงนี้ทุกคน เขียวอย่างนี้เลยนะคะ ขอบอกเลยนะวันนี้ขออนุญาตตั้งกล้องแนวนอนนะคะ เพราะอยากให้เห็นแบบทุกคนดูดิเวลาลมมันมาแล้วมันเปลี่ยนรูปแบบอะอ่ะดูดูดูว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบแบบไหนนะคะ คือตรงเนี้ยเขียวเลยนะทุกคน ชัดเจนมาก โอ้โห คงจะถ่ายรูปไม่ทันแล้วนะทุกคน เพราะว่าอยากจะถ่ายเป็นวิดีโอมากกว่า โซนตรงนู้นไม่มีนะคะ อ่ะเราแพนมาตรงนี้ เป็นดวงใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะทุกคนเขียวเลยนะเนี่ย อ่ะให้เห็นนะคะ อ่ะตรงนู้นนะคือเริ่มจางแล้วนะทุกคน อ่ะนี่ อ่ะถ้าตั้งกล้องอย่างเงี้ยคือจะเห็นนะคะ เริ่มจางแล้วเห็นไหมอ่ะตอนนี้เริ่มจางนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาอีกเดี๋ยวเมย์จะถ่ายให้อีกนะคะ